อยู่บ้านก็มีแต่เสียงนกเสียงกานะครับ นอนตอนนี้นอนอยู่ใต้กอไผ่นะครับผม พุ่มไม้ไผ่ นะครับ กอไผ่กอไผ่ ร่มเย็นครับบรรยากาศร่มเย็นมากๆนะครับ มีต้นไม้ตรงนู้นก็เป็นต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น หญ้าคานะครับผม ก็มีเพื่อน อยู่สองคนอยู่สองตัวนะครับผม มีนี่ตัวนี้ชื่อดาด้าตัวนั้นชื่อโอเลี้ยงนะครับ ตัวสีแดงๆชื่อโอเลี้ยง ตัวนี้ชื่อ ดาด้านะครับ ครับด้านหลังก็เป็น กอไผ่นะครับผม อันนี้ก็เป็น ไว้เผาใบไม้ใบไผ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับผม นอนอยู่ใต้ไม้ไผ่ ดูน้องหมานอนน่ารักมากนะครับ น้องหมา ครับ น้องหมานอนเย็นอากาศเย็นสบายนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง พักผ่อนนะครับผม ไม่ใช่ช่วงพักผ่อนมันเป็นจำเป็นนะครับ ก็มาดูแม่ที่โรงพยาบาลนะก็เลย มานอน เล่นอยู่บ้านนะครับ นอนเปลนะครับเนี่ย ผูกไว้นะครับเปลแบบนี้ เย็นสบายมากครับผม ดูด้านบนได้นะครับ มีแต่กอไผ่ ก็เมื่อไหร่ไม่รู้จะได้กลับกรุงเทพนะครับ ก็ถ้าหากใครติดต่องานมาก็รอแบบ รอกันสักพักครับผม เพราะว่าผมก็ยังไม่ว่างนะครับ ยังต้อง ดูแม่มาดูแม่อยู่โรงพยาบาลนะครับ อยู่ห้อง ICU มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ออกนะครับ หมอก็ช่วย สุดความสามารถแล้วครับ สุดฝีมือของหมอนะครับ ก็เลย เขาไม่ให้เยี่ยมเลยนะครับ เขางดเยี่ยมให้เยี่ยม ทีละคนนะครับ วันละคนก็เลย ได้สลับกันไปนะครับ ผมเลยไม่ได้ไปทุกวัน เลยบางวันก็เลยนอนอยู่บ้านแบบนี้นะครับ ผม นอนอยู่บ้านก็เลย นอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ บางวันถ้าไปก็น่าจะไปแค่ ถ่ายวิดีโอแถวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น นอนอยู่แล้วก็ถ่ายตรงกอไผ่นะครับ ก็จะมี กอไผ่นะก็จะที่บ้านก็จะเลี้ยงไก่นะครับผม เลี้ยงไก่ แบบนี้แหละ จะมี นี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ มีเสียงนกด้วยนะครับ ไก่ก็มีหลายตัวนะครับ ไก่ก็เลี้ยงเป็นคอกแหละนะครับ มีมะม่วงนะครับ มีต้นมะม่วงอยู่หลายต้นอยู่นะครับ ช่วงหน้ามะม่วงนี่ก็จะกินไม่หมดเลยครับ เยอะมากนู่นต้นหนึ่งนะครับ ต้นนู้นก็ใช่นะครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับ มีอยู่ 4-5 ต้นนะครับ กินไม่หมดเลยนะครับ อันนี้แล้วก็มี น้องหมานะครับ น้องหมานอน เป็นเพื่อนนะครับ น้องหมาตัวนี้ก็ชื่อน้องดาด้านะครับ น้องหมาดาด้า อันนี้ก็โอเลี้ยง จริงแต่ชื่อโอเลี้ยง ก็อันนี้ก็เป็นบ้านเกิด นะครับ บ้านเกิดของพีพีวิวเองนะครับผม ตั้งแต่เด็กนะครับ บ้านเกิด เมื่อก่อนสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นป่านะครับ ยังไม่ได้ถางอะไรออกเลยนะครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่แต่พอ เริ่มมีคนเข้ามาอยู่มากขึ้นนะครับ ป่าก็เริ่มหายไป เราก็อายุมากขึ้น นะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่จะโพสต์ก็มีไปเที่ยวบ้างนะครับ แต่ว่า ก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตาม ผมไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ช่อง พีพี วิว นะครับ เผื่อมีอะไรแปลกใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายลง ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับผม อันนี้ช่วงนี้มันก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรให้ลงเลยนะครับ ก็ถ่ายเก็บธรรมชาติบรรยากาศพวกนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายบรรยากาศอากาศช่วงร่มเย็นให้ดูนะครับ เพราะว่าข้างบนมันจะเป็น พุ่มไม้ไผ่นะครับ มันเป็นพุ่ม สองพุ่มนะครับ วันนี้ต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ต้นนี้แล้วก็มันเป็นพุ่มมันโยงมาหากันนะครับ มาตรงนี้นะครับ ร่มเย็น นอนสบายช่วง มันมีน้ำหน่อยหน่อไม้ขึ้นเต็มเลยนะหน่อไม้นี่เก็บกินไม่ทันเหมือนกันนะครับ มาบ้านเมื่อไหร่ต้องหิ้วกลับกรุงเทพไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับผม ฟ้าร้องคำรามฟ้ามืดมากเลยนะครับ ฝนจะตกแล้วนะครับ ลมก็แรงนะครับ ลมแรงมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เหมือนว่าฝนจะตกนะครับผม ลมแรงมากๆเลยครับเนี่ย โอ้โห เนี่ย แรง ลมพัดใบไม้นะมีฝนมาแล้วด้วยนะครับ มาแล้วตรงที่ผมนอนอยู่ก็ ร่มรื่นชุ่มชื้นเลยนะครับที่นี้ คือบรรยากาศทุ่งนา ไม่มีทุ่งนาเลยครับไม่มีทุ่งนาให้ถ่ายมีแต่ ไร่มันครับ <coughs> ไร่มันของเขา ดูนะบรรยากาศโอ้ลม มาแล้วครับฝนมาแล้วครับ ว้าอากาศดีนะครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับตามบ้านทุ่งนะครับผม โอ้อากาศเย็นสบายมากเลยครับ อากาศดีจริงๆเนี่ย ว่าฝนจะตกก็จริงแต่ว่าอากาศมันดีนะครับดีดี เย็นรู้สึกว่าเย็นสบายครับดูต้นไม้ ลมแรงมันอากาศเย็นจนหนาวนะครับ รู้สึกได้มัน นี่ก็เป็น บรรยากาศบริเวณบ้านครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ ร่มเย็นร่มเย็นครับ ร่มเย็นนะครับหากว่ามีเงินใช้นะครับ ถ้าหากว่ามีเงินใช้มี ตังใช้ ก็ไม่ขัดสนนะครับ อยู่ได้สบายนะบ้านนอก บ้านนอกบ้านนาแบบนี้มาแล้วนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วดูถ่ายฝนถ่ายดูฝนนะผมไปแล้วนะครับ โอ้โหไปแล้วไปแล้วนะครับ หลบฝนกันก่อนครับไปแล้วนะครับ ฝนตกแล้วเด้อพ่อฝนตกแล้ว เดี๋ยวเรามาหลบร่มกันที่โรงรถกันนะครับ อันนี้เป็นโรงรถ นี่เป็นโรงรถนะครับ ว่าฟ้าฝนมาแล้ว มีประตูปิดเป็นโรงรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ตกแรงซะด้วยนะตกแรงนะดู เปียกชุ่มเลยครับผมฝนตกเปียกชุ่มเลย ฟ้าร้องด้วยเมื่อกี้ไม่กล้าจับเอามาถ่ายนะครับฟ้ามันร้อง ฝนดีมากครับผมต่างจังหวัดเลยเนาะ ฝนดีมากๆเลยฟ้าเริ่มสว่างแล้วแต่ยังมีฝนอยู่นะครับผม เก็บมาฝากเก็บบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผม บ้านนอกบ้านนอกนะครับคลิปแบบบ้านนอกบ้านนอก